สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC นะช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เราพาโชเฟอร์นะคะ คนหล่อนะคะ ประจำวังปูนะคะ
ออกนอกพื้นที่
วันนี้ออกนอกพื้นที่นะคุณลุงช่าง วันนี้เราจะไปทำภารกิจ ให้ FC ซึ่งว่าจะมีงานรำนะคะ จ้ะพอดีต้องใช้น้ำในการไหว้ ใช้น้ำในการไหว้ก็เลยต้องมาซื้อน้ำนะคะ เพราะว่าที่บ้านม่วงมันจะมีแหล่งน้ำที่ ราคาถูกนะคะจ้ะเพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่ากี่แพ็คร้อยนะ4แพ็คร้อยเนาะ
สิ
4แพ็คร้อยนะคะ FC เพราะฉะนั้นต้องไปซื้อ ตรงจุดที่เขาขายถูกหน่อย แล้วก็เผื่อ
ฝาก ด้วยครับ
ครับ
ลุงป้าน้ำปลาร้านัว
ฝากด้วยนะคะ
เร็วๆนี้
ลุงป้าน้ำปลาร้านัว
วันนี้ได้พิสูจน์แล้วรสชาติในการตำส้มตำแล้วก็ตำขนมจีนแซ่บ
เป็นไงบ้างเอ่ย เพราะว่าเสือเขาเป็นคนกินจริง
อร่อย อร่อยมาก
เราไม่ได้กินนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กินปลาร้าป้าแน่นอนเลย
อร่อยมาก
แต่ว่าเรานั่งอยู่ตรงนั้นคือกลิ่นหนึ่ง
กลิ่นมันมาเลย
มันไม่ได้แรงมาก สอง
กลิ่นหอม
ตำลงไปก็สีสันสวยนะ มันน่ากินด้วยนะจากการที่เรา กินเจเนี่ยแต่เราดูไปสีสันว่ามันน่ากินนะ เราเห็นแล้วเรายังน้ำลายไหลเลยพี่น้อง ถ้ากินแรงเนี่ยมันจะฉุนเลยนะ มันจะกลิ่นแบบขึ้นแบบปุ๊ดขึ้นจมูกเนี่ยไม่ไหวไม่ไหว <laughs> นะอันนี้คือแบบ มันแบบเหมือนอ่อนๆนะเนาะ ละมุนละมุนอะไรเงี้ย
แล้วก็ใส่นั้นด้วยไอ้ มะกอกป่า
อ๋อมะกอกป่า
ในการต้มแล้วก็ใส่มะกอกป่าใส่
อ๋อ
เฮ้ยบอกเคล็ดลับไม่ได้บอกแค่นั้นพอ
ไม่ได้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 
บอกได้อย่างเดียวพอ
บอกได้อย่างเดียว รู้แต่ว่าดีดีมากดีมาก
โรงงานนี้ก็เป็นโรงงานที่พี่เสือเคยไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอน
เออ
ไปทำโอท็อปที่มหาสารคามเมื่อ2 ปีก่อน
เออ
ตอนแรกเนี่ย เขาก็ชวนพี่เสือทำแบรนด์นะ
เออ
แต่ว่าเราเนี่ยมองว่าลูกกับป้าในอนาคตน่าจะทำน้ำปลาร้าขาย
ก็เลยเสนอ
ก็เลยคิดว่า ให้ลูกกับป้าทำแบรนด์ดีกว่า
เออ
มันก็เลยมาลงตัวพอดี
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของ มาตรฐานนะโรงงานเนี่ยมีมาตรฐานที่แบบการผลิตที่สูงมากนะ
อ๋อ
ก็ทำให้ดาราหลายคน
โอ้
แล้วก็ได้ FDA ของอเมริกาเพื่อการส่งออก
โอ้สุดยอด นะเห็นบอกว่า มีใครไปสั่งเนาะคนที่ มีชื่อเสียงบ่
ใช่
นะคะ ในแวดวงบันเทิงนะไปสั่งเยอะมากเขาทำไม่ทัน ใช่ไหม
มันถ้าทำเยอะมากเกินไปมันก็ overload แล้วมันก็จะไม่ได้คุณภาพ
อ๋อ อ๋อ อืม
เพราะว่า ต้มฟืนโอ้ยเคล็ดลับอีกแล้ว
เอาเหรอ มีหน้าล่ะ
เป็นเคล็ดลับ
โอ้ย เหรอ อ่ะนะคะ
มันก็เลยหอมอร่อย
ก็ฝาก FC นะฮะติดตามลุงป้าปารานัว นะ เห็นป้าไลฟ์สด FC บอกว่าเดี๋ยวจะสั่งให้ YouTube ไว้กินด้วย ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะจ้ะ ของเราก็เดี๋ยวให้เฟิร์นไว้ตำนะ FC นะ เพราะว่า
ถ้า
เราไม่ได้กินแต่ลูกเรากิน
คือ ไอเนี้ยมันดีตรงที่สูตรเนี้ยนะถ้าเกิดว่าเราอยู่หอ
เออ
เราไม่มีครกไม่มีสากที่จะมานั่งตำ
เออ
ยำก็ได้
ยำเลย
เออ
เออ
เอามะละกอเอาขนมจีนมาอะไรใส่ถ้วยอะไรเงี้ย
เออ
เออแล้วก็ใส่พริกป่นใส่หอมแดงเออ
เออ
อะไรนะ ผงนัวนิดหน่อยนะฮะน้ำปลาบีบมะนาวแล้วก็น้ำปลาร้าเหยาะลงไปคลุกเลย
เออ คลุกเลย เออ
นะฮะ
เอาทัพพีเอา กะละมังแล้วคลุกเลย
มือเลยก็ได้
ใช้หรือว่า
มือของเรานี่แหละก็ได้ยำเลย
มือเลย โอ้โห
อร่อย
เพราะเรากินเอง
ง่ายๆใช่
แต่ถ้าเรากินกับเพื่อนเราต้องใช้ทัพพี
ใช่
หรือไม่ก็ใช้ถุง
ถุงมือ
มือนะทุกคน
ต้องยำ
เขาเรียกว่ายำขนมจีนหรือคลุกขนมจีนนะฮะ
ครับ
จ้ะแค่เรามีน้ำปลาร้า แล้วก็ตำพริกเนาะ
ครับ
มีเครื่องทุกอย่าง เหมือนที่เราส้มตำนี่แหละนะคะ เหมือนเอเดนเหมือนกันนะเวลาเอเดนไปข้างนอกเอเดนก็จะทำ แบบคลุก นะคะ
ครับ
นะแต่นอกจากว่าถ้าเราไปบางร้านปุ๊บ ตำเองเลยค่ะ เราตำเองเลย
ก็ คาดว่าภายในไม่เกินอาทิตย์หน้า ก็จะไปเรียกว่าเซ็นสัญญาสั่งพริกแล้วนะ
โอ้
เพราะดูจาก ที่ป้าได้ทดลองชิมรสชาติในการตำส้มตำแล้วก็ยำอันเนี้ย
อืม
โดนใจนะ
อืม
YouTube ทุกคนที่ได้ชิมเองก็ บอกว่าอร่อยนะ
ยายสมอนเอาป้าตำแซ่บไปแล้ว คลิปเด้งมาเมื่อกี้
เร็วมาก อันนี้เราจะไปซื้ออะไรบ้างนะ
อะเราจะไปซื้อน้ำเราจะไปทำธุระที่ไปรษณีย์ นะเดี๋ยวเราก็ไปซื้อ ไป เขาเรียกว่า เอ๊ะที่นี่มีอะไรนะโลตัสบอก
โลตัสเอ็กซ์เพรส
โลตัส เราจะไปซื้อ
อะไรด้วย
ผงซุปเจกับซอสเห็ดหอมเจมันหมด
อ๋อ
อ่ะไปเดี๋ยวติดตาม ภารกิจที่ไปรษณีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปจุดที่2ต่อ เดี๋ยวเราจะไปโลตัสต่อนะคะ FC
อะไรนะ
ปวดฟันนี่ทรมานมาก บ้านม่วงบ้านม่วง โลตัสถึงแล้ว บ้านม่วงนะทุกคน เราอยู่ที่โลตัสนะคะนู้นขายทุเรียนโอ้เต็มเลยนะทุกคนนู้น ทุเรียนนะคะโลละ89 บาทนะ FC โลตัสนะตอนนี้เราอยู่ข้างในโลตัสเอเย็นช่ำๆเลยนะคะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปหา ของที่เราอยากซื้อ เราเจอแล้วเต้าหู้อร่อยนะคะนี่นะคะเต้าหู้ที่ใช้ทำกับข้าวสีอร่อยมากๆเลยตอนนี้2ยี่ห้อนะอร่อย นี่นะคะ ต้องซื้อกลับบ้านทุกครั้งถ้ามาโลตัสถ่ายด้วยนะเอ้า เธอซื้อของด้วยใช่ไหม
ซื้อ
เดี๋ยวเราจะเอาของโชว์นี่เต้าหู้อร่อยนะ FC
พอดีตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแต่เพลินมาเห็นป้ายเหลืองแล้วใจสั่น
อะไรนะ
เห็นของราคาแบบลดราคา
ไม่เห็นป้ายเหลืองใจสั่น พริก ไป เห็ดอะไรแชมยองขาว
อ๋อ แชมปิยอง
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 โอ้ นะแชมปิยอง มีอะไรอีกที่เป็นป้ายเหลืองเอ้าเสือนี่แอปเปิลเขียวป้ายเหลือง
บอก
โอ้ นะ นี่นะคะเห็ดเข็มทองอร่อยมาก นี่เห็ดเข็มทองอร่อยนะไปจัดไป FC นะ แล้วก็อะไรเนาะนุ่น ไทยนะคะ ฟ้าไทยโอ้ลดราคาด้วย FC จาก25 บาทเหลือ19 บาทจัดไป เอาไปหมดเลยนะครับพี่น้อง19 บาทเอง นี่ค่ะ SN ก็จะใช้แทนผงชูรสนะคะทุกคน ก็คือใช้ยี่ห้อนี้นะคะ จาก25 บาทลดเหลือ19 บาทนี่ค่ะป้ายเหลืองป้ายเหลืองนะคะทุกคน น้ำตาลทราย เราเจอถ้วยพลาสติกแล้วนะคะทุกคน แบบนี้ราคาถูกกว่า ตอนนี้เราก็นี่นะคะ FC เต็มตะกร้าเลยนะทุกคนเขาบอกกะละมังดี5 ใบร้อยนะไปใส่ผัก เวลาเราล้างผักอันนี้ก็ไว้ใส่ผลไม้นะ นี่นะคะ FC ป้าย เราเจอหมอนแล้วใบเท่าไหร่เนาะนี่ อันนี้ใบเท่าไหร่คะ นี่นะคะ ว่าจะกำลังจะดูว่าจะซื้อให้น้องเฟิร์นเนาะ นะคะนี่จาก700นะป้ายเหลืองอยู่399นะพี่น้อง นะนะ พอดีซื้อไปให้เฟิร์น ให้เฟิร์น
แล้วตอนนี้เฟิร์นนอนกับอะไร
เอาผ้าปูเฉยๆ
อ๋อ
ผ้าปูเฉยๆใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นที่นอนแบบพับ อืม จากราคาเท่าไหร่
จากราคา790เหลือป้ายเหลือง399
โอ้
เสือทำหน้าก่อน
เป็นก้อนเดียวผวาทุกทีเลย
อ๋อสงสาร
เขามีสีเดียวเนาะมีสีเดียวเนาะไปให้น้องเฟิร์น พอน้องเฟิร์นเขาชอบแบบไหนอ่ะ
นี่ลายนี้น่ารัก
ไหน ไหนลายไหน
ลายแบบดูแบบแมน
อ๋อ นี่บอก รู้ไหมเสือเราเอาไปทำอะไร รู้ไหมเราเสือเราอาถือเราเอาไปทำอะไร
อะไร
รู้ไหมเราซื้อถ้วยนี้ไปทำอะไร
ไว้ไปกินข้างนอก
ให้เดา
ไปกินข้างหน้าไม่ต้องล้างจาน
ไม่
เอา
ไม่ต้องล้างจานถูกแล้วแต่ว่าเราจะซื้อไปใส่ให้ลูกใส่พวกอาหารเนื้อ
อ้าวเหรอ
ใส่แล้วทิ้งเลย
อ้าวเหรอ
หรือไม่ก็ล้าง อันนี้เขาบอกว่า5 ใบ 5 ใบ 100ใช่ไหม เขาบอกว่า5 ใบ 100รู้ไหมเราจะเอาไปใส่อะไร ไปล้างผัก
ไม่ล้างผัก
อันนี้เราไปใส่อะไรให้ทาย
ผลไม้
โอ้ยทำไมเอาถูก
มันสวยดีมันก็ใส่ผลไม้
นี่นะคะ ของใหม่ของน้องเฟิร์นนะคะ นะเราไม่เคยซื้ออะไรน้องเฟิร์นเลยนะคะจ้ะนานๆจะซื้อนะ นี่นะ300 กว่าเต็มเลย
นะ บอกว่าจะมาแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียวขนกลับ
ที่ไหนได้
ขนกลับพอดี
ต้องเข็นรถเข็นออกมาเลยทีเดียวนะฮะ ใส่ข้างในเลยเพราะข้างหลังไว้ใส่น้ำ
โอเค ไป
เปิดเลย
นี่ก็มาซื้อน้ำนะนี่นะคะ นี่นะคะ
4 แพ็ค10 บาทร้านนี้ขายถูกมากเลย
ร้านนี้ขายถูกมากเลยนะ FC
โอ้ไม่ใช่4แพ็ค100
4 แพ็ค 100นะฮะนี่ค่ะ
เอาไปไหนนี่จ๊ะ
น้ำแล้วก็2แพ็ค
นี่นะ
สาม
อ่ะ
สี่
4แล้ว4 แพ็คนี่ก็100อ้าว
7
อ้าว อ่ะเนี่ย FC ช่วยกันยก
แล้วไซส์นี้ ไซส์น้อย อ๋อราคาเดียวกัน
ฮะ
เนี่ยไซส์เนี้ยกับไซส์นี้น้ำราคาเดียวกัน
เราเอาไซส์ใหญ่เลย
เออ แปลกเนาะทำไมเขาขายราคาเดียวกัน
เท่าไหร่แล้วล่ะลืมแล้ว
8แล้วค่ะ
แปลก
นี่
9
เลยจะครบแล้วเนี่ย
10
11
รอบนี้ก็ครบแล้ว
ทุนราคาเท่ากันอย่างนี้บอก เราไม่ต้องขายราคาเดียวกัน
เอา
ครบพอดี
ครบแล้ว
ครบแล้ว
นี่ค่ะตัง
ตัง
น้ำถูกมาก